ช่วงนี้บ้านเรากำลัง กระทบกับการมาของพายุโนรูนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม หลบโนรูขึ้นไปหา พื้นที่สวยๆงามๆในบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวเขาค้อกันนะครับ อำเภอเขาค้อก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นพื้นที่ซึ่งเป็นเขตรอยต่อ ระหว่างภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนนะครับ มีพื้นที่สูงอากาศดีมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็พื้นที่ การเกษตรที่สำคัญของประเทศไทยเราครับ ตัวผมเองเคยได้ใช้ชีวิตอยู่ในเขตอำเภอเขาค้อเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ สมัยนั้นก็มาเป็นเจ้าหน้าที่ของสถานีเกษตรที่สูงเขาค้อ ซึ่งทำงานรับใช้ อยู่ในโครงการพระดำริ พัฒนาลุ่มน้ำเข็กนะครับ สามสิบ กว่าปีผ่านไปมาเขาค้อครั้งนี้ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ การเดินทางไปอำเภอเขาค้อก็สะดวกสบายนะครับ ทั้งจาก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์หรือว่าจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ท่านก็สามารถใช้เส้นทางสี่เลนไปจนถึงบริเวณพื้นที่ตำบลแคมป์สนของอำเภอเขาค้อแล้วก็เข้าหาที่พักได้อย่างสะดวกครับ ในเขตอำเภอเขาค้อนะครับ มีที่พัก ให้บริการนักท่องเที่ยวมากมายนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ท่านจะเลือกพักที่พักแบบไหนนะครับ ราคา ระดับต่ำระดับปานกลางหรือราคาระดับสูงนะครับ แต่ทุกที่มั่นใจว่าท่านจะได้พบกับ ความประทับใจอากาศที่สด สดชื่น แล้วก็น่าพักทีเดียวครับ มีโอกาสก็ท่องเที่ยวเมืองไทยกันนะครับ เศรษฐกิจจะได้หมุนเวียนนะครับ เงินทองจะได้ ไหลไปตามจุดต่างๆของการท่องเที่ยว มาเขาค้อนะครับ นอนเขาค้อหนึ่งคืนอายุยืนขึ้นอีกหนึ่งปีนะครับ นอนอีกสักยี่สิบคืนก็จะได้อีกยี่สิบปี วันนี้สวัสดีครับ